สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมที่ชื่อว่า Pet Simulator นะครับผมมันเป็นเกมพี่ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นเกมที่พี่อ่ะอืมไม่เคยเลยไม่เคย จะบอกว่าไม่เคยเล่นก็ไม่ได้นะ เพราะว่าดูสัตว์เลี้ยงพี่ <laughs> คือพี่ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีวันหนึ่งนะขอเท้าความย้อนความอดีตนิดนึงนะมันมีวันหนึ่งที่พี่ stream ใช่ไหมแล้วพี่ก็ถามน้องๆใน stream ว่าเออพี่ควรจะ stream เกมอะไรดีนะน้องบอกว่าให้พี่ลองมาเล่นเกมนี้พี่ก็เลยเข้ามาเล่นเกมนี้นะผมแล้วก็สิ่งที่พี่ได้นะผมคือน้อง trade มาให้พี่ทางนั้นนะผมพี่ต้องบอกก่อนว่าตัวพี่เองนั้นไม่ได้มีของอะไรแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าอะไรเป็นยังไงนะอันนี้คือได้ได้เล่นจริงๆก็วันนี้เพราะวันที่ stream อ่ะคือไม่ได้เล่นเลยเข้ามารับของจากน้องๆเอ็งดูเพชรพี่เอ็งดูเงินพี่ได้ดูเนี่ย noob เลยอยู่เห็นไหม noob อยู่เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมวันนี้พี่จะมาเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะผมเอ่อพอรู้คร่าวๆว่า monster ในนี้มันต้องเอ่อรู้สึกว่ามันต้องแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าให้เก็บเหรียญแล้วผ่านทางไปเรื่อยๆใช่ไหมฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยใช่ไหมแต่พี่ขอดูสัตว์เลี้ยงพี่ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงดูดิเลเวลพี่น้อยนิดมากเลยนะเว้ยเอ่อ epic อ่ะเราสามารถเรียงได้ไหมเราจะเป็น legendary หมดเลยได้ไหมคือพี่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันดีสุดนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะจะลองดูแล้วกันนะผมเอออันนี้จะมีไข่เนาะอันนี้พี่มีเงินเยอะมากเลยที่พี่สามารถสุ่มไข่ได้แล้วเนี่ยทุกคนเห็นปะนี่ข้างบนนี้น่าจะเป็นไข่เพชรนั่นแหละใช่ป่ะเออนี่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 ใช่ป่ะไม่รู้นะอันนี้ยังล็อกอยู่นะพี่ต้องผ่านด่านผ่านเขาเรียกว่าอะไรนะผ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมตอนนี้พี่อยู่ตรงพี่อะใช้เงินปลดไปแล้วเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะผม teleport แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ไป Fantasy World เลยพี่จะไป Fantasy World เลยได้ไหมโอ้โห unlock ทุกอย่างนะใช้สองร้อย unlock อ๋อ unlock ต่อเนี่ยพี่สามารถ unlock ได้เลยพี่ไปเลยได้ไหมอ๋อนี่แล้วพี่ก็ swap มาตรงนี้โอเค คือพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอีเวนต์เท่าไหร่นะอันนี้ขอเก็บเหรียญเหมือนเดิมใช่ไหม เอ้ยโอ้โหมันเล่นอย่างนี้นี่นี่เออนี่นี่เราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ เอ้ยอุ้ยตู้เซฟอื้อหืออย่างไวอันนี้คือพี่ย้อนกลับหรือเปล่าเดี๋ยวนะพี่ต้องดูก่อนพี่ต้องไปทางไหนต่อนะผม เออเดี๋ยวนะพี่พี่ตอนนี้พี่อยู่ทางนี้ว่าทางไหนวะนะผมพี่ต้องไปต่อใช่ไหมเดี๋ยวนะพี่จะไปต่อได้ยังไงวะทุกคนอ๋อนี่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 โอเคมันจะมีทางตันเห็นไหมนี่มันใช้เงิน ห้าจุดห้า เอ็ม ในการปลดล็อกนะทุกคนนะเย็ดเออมาโอ้โหดูดิทุกคนพอ unlock มาแล้วมีของให้เก็บเพียบเลยร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเลยเหรอพี่มีแสนล้านเลยเหรอทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ นะพี่ก็สามารถไปได้เรื่อยๆเห็นไหม พี่ก็ไม่รู้มันจะสิ้นสุดตรงไหนนะผมอ๋อนี่มี quest ด้วยนะเก็บให้ถึง หนึ่งพัน coin ทุกคนนะ อือหือมา โอเคนี่นี่กด E เลยไปเลยเร็วๆวู้ตรงนี้มีกล่องทองอันใหญ่ด้วยทุกคนแล้วมีอะไรเป็นเต็มเสาเลยอ่ะพี่ตีเสาได้ไหมเนี่ย โอ้ตีเสาได้ด้วย โอ้ my god ว้าวพี่ตีก่อนตรงกลางก่อนนะผม มาดูซิว่าพี่จะไปได้ถึงแล้วคือเกมนี้ก็คือเราต้องไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม น้องๆช่วยบอกพี่ด้วยว่าเพชรตัวไหนมันดีที่สุดอ่ะพี่ดูไม่ออกจริงพี่พี่ไม่รู้เลยนะอันนี้สอนพี่เล่นหน่อยนะพี่ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะผมเฮ้ย โอ้โห เอ้ยปืนใหญ่ ว้าวมีปืนใหญ่ด้วยทุกคนพี่ต้องทำไงกด E อ๋อย้ายเมืองโอ้พี่ข้ามโลกไปแล้วเรียบร้อยนะผมตอนนี้พี่มาสู่โลกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องโอ้ตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้วเดทเป็นเดนอ่ะใช่ไหมโอ้โหเลยโอ้โหสิบ เอ็ม เลยเหรอโอ้แต่เยอะจังเดี๋ยวนะพี่ โอ้ตรงนี้มี shop นะผมมีชงมี shop ด้วยนะเดี๋ยวพี่ขอกดไปก่อนนะผม ว้าวนี่พี่เก็บก่อนไหมมันต้องไปได้เลยไหมหรือว่าพี่ต้องเก็บเหรียญนี้ก่อนให้คุ้มที่สุดถ้าพี่เก็บได้พี่ขอไปดูที่ shop ก่อนว่ามันมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะผมเอออันนี้คือกล่องจดหมายโอ้มีคนส่งมาให้นะผมบอกว่า เอฟ ซี ขอบคุณขอบคุณน้อง จี ที อาร์ นะผมที่ส่งมาให้พี่นะผมแหมมีความน่ารักคิคุคิขิ ไปเดี๋ยวเราไปสู่ map ต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนอันนี้คืออะไรอะวงแหวนนี่คืออะไรข้างหลังอะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บอ๋อโอ้โหนี่คือชื่อเมืองทุกคนมันคือชื่อเมืองแต่ว่าพี่ขอไปตามทางนะผมเดี๋ยวพี่ขอไปตามทางก่อน อ๋อกลับไปที่ โลกที่ใช้เงินก็คือโลกที่พี่มาอ๋อ โอ้ใช้เพชรเพื่อปลดโอโต้โอ้โหใช้เพชรเพื่อปลดเนี่ยเอาเลยปลดเลยชีสเวิลด์เดี๋ยวพี่กลับ fantasy shop อืม fantasy shop อ่ะไม่ใช่อ๋อแฟนตาซีเอ้ย เฮ้ยโอ้ fantasy shop คืออะไรครับเนี่ยใช้เหรียญอันนี้ในการซื้อนะผมว้าวสัตว์สีทองโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งห้า ในการออกตัวนี้นะทุกคนนะพี่มีตัวไหนวะพี่มีตัวตัวไหนวะทุกคนไม่มีในนี้นะผมตัวนี้น่าจะ rare สุดขอลองซื้อทีหนึ่งได้ไหมกุ๊ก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  เอ้ยตาเดียว basic ว่ะขออีกทีนึงได้ไหม กุ๊ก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  โอ้โห basic เนี่ยสงสัยเกมนี้เกลือใช้ได้ พี่ลองไปตรงนี้ดูนะผมอ๋อนี่ประตูนี้อ๋อประตูนี้ที่เราผ่านมาแล้วนะทุกคนนะซื้อ warp มาเฮ้ยทุกคนพี่เจออะไรสีลุงลุงไม่รู้ ว้าว อืมได้เพชรว้าวสุดๆไปเลยเฮ้ย อู้ epic น่ารักจังเลยอย่างเอาเลยนะผมทีนี้พี่จะไปยังไงต่อ <laughs> เดี๋ยวนะพี่ต้องไปทางนั้นต่อเนี่ยเลยแต่ว่าพี่อยากปีนปืนใหญ่ไปพี่จำไม่ได้แล้วว่าทางไปมันอยู่ทางไหนนะหรือว่าพี่ไม่แน่พี่อาจจะต้องไปยิงปืนใหญ่ก่อนเฮ้ยทุกคนตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ เดี๋ยวขอแวะหน่อยนะเดินผ่านก็เก็บหน่อย <coughs> เอาเพชรหลายๆตัวเพื่อเปลี่ยนเป็น rainbow โอ้ my god สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี่ลองดูดิแน่ใจเหรอ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดก็เยอะแล้ว อ๋อ ตอนนี้พี่หลงทางอยู่นะตอนนี้นะ cave คือประตูใช่ไหม พี่มาจากอ๋อนี่นี่ปืนใหญ่อยู่นี่โอ้โหหาตั้งนานเดี๋ยวเราต้องไปหาเหรียญสุนัขก่อนเพื่อนะครับผมเพื่อเพื่อจะไปต่อนะอุ้ยมีเก็บก่อนว้าวโหดูเงินดูเงิน ซูซ่ามากอือหือเดี๋ยวพี่จะไปเก็บเหรียญน้องหมาก่อนเพื่อไปเอากล่องสีน้ำเงินในนี้นะครับผมเราก็เก็บเหรียญไป ได้ทีเยอะอยู่ได้ทีละ สอง เอ็ม สาม เอ็ม อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอือหือโอ้นี่วิ่งเร็วสุดแล้วใช่ไหมเนี่ยมีเร็วกว่านี้ไหม โอ้ จะใช้บอร์ดคือเราต้องเติมเท่านั้นใช่ไหมเราไม่มีสิทธิ์ได้บอร์ดใช่ไหมเราต้องเติมเท่านั้นใช่ไหมบอร์ดอ่ะ โอ้โหเก็บอีกนานเลยทุกคนเลยพี่ว่า เออโอ้โหได้ร้อยกว่า M อย่างสุด เฮ้ยมีใครใครมาอ๋อเขามาเก็บเหมือนกันทุกคน เขายืนเฉยๆแล้วน้องทำไมลูกไปเก็บอ่ะ เฮ้ยทำไมเขายืนเฉยๆได้อ่ะ ทุกคนเขายืนเฉยๆแล้วลูกไปเก็บเว้ยทุกคนเขาทำได้ไงอ่ะ ถ้ายืนเฉยๆลูกจะไปเก็บให้เหรอ อ๋อ พี่ไม่ต้องไปเองก็ได้พี่คลิกอยู่ตรงนี้ก็ได้นะพี่เพิ่งรู้วิ่งไปทำไมเนี่ยดูดิเรามีลูกเยอะแล้วก็สั่งไปเก็บเลยโอ้โหสบายแล้วลูกนี้สบายเลยอือเพิ่งรู้แอปเปิลเนี่ยแอปเปิลเนี่ยไปเลยลูกไปเลยสู้เขาสู้เขานั่นแหละกินแอปเปิลไปโอ้โหน่าจะได้แล้วพี่ว่าเดี๋ยวพี่ขอลองไปดูก่อนนะว่าพี่สามารถกดตรงนั้นได้หรือยังทุกคน โอเคพี่กลับมาแล้วนะผมตอนนี้พี่อยู่หน้าตรงนี้ เจ็ดห้า บี ได้เลยเออโอ้โหเหมือนเห็นกองสมบัติแต่ว่า เป็นที่อุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหแรง up โอ้โห immortal เมื่อกี้โดนกล่องทับ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอจบ part ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเฮ้ยกล่องเย้วจบ part แล้วมาอีกไหมเฮ้ยมาเย้ว โอ้ rank up รัวๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอยืนตรงนี้ก่อนนะ rank พี่ up รัวๆเลยทุกคนอุ้ยมันดีเหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> มาเอ้ยเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้พี่เป็น the best เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับเกม Pet Simulator นะผมน้องๆคนไหนมีคำแนะนำนะผมอยากจะบอกพี่ว่าเออพี่ควรจะเล่นยังไงตัวอะไรเล่นยังไงช่วยแนะนำพี่ด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะผมช่วยแนะนำพี่ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ว่าสัตว์ตัวนี้ควรใช้ยังไงและพี่ควรจะไป map นี้ยังไงแล้วก็มันเล่นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับใครอยากให้เล่นเกมนี้คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะไปแล้ว